น้องบ่ได้กินต้มปลาเขาใหญ่มาหลายมือล่ะ
แมนเมียออกลูกไม่ได้กินแซ่บๆคือสิบำรุงน้ำนมดีพี่ว่า ว่าเจ้าหน้าสาวนั่นไปพายเหือให้ได้เจ้าสิว่าจังไหนล่ะ ไหวไปบ่
พี่เอ๋ยน้องนี่เห็นดีด้วยบ่ขัดใจแม่แต่น้อยน้องสิคอยอยู่บ้านเล่งคอยตามมา ขอบคุณค่ะ
ลืมข้าว พระเอกพระเอกพระเอกต้องแม่นเนาะ
เป็ดไก่กาอยู่บ้านบ่มีผู้ที่คอยเกลือเด้อพี่เด้อไปลงเรือไปตามมาเจ้าคืนบ้าน ชบาเอ้ย เอ้า ป้าถูกผู้บอกวันแต่เป็นผู้แสบผู้สาวก็ดีว่าปกปกคือเสียงขุดขี่ เป็นหยังไง บอ เตรียมเอาของไปพายเหือซอยพี่อ้ายสนอกได้ปลาพ่อต้มพ่อแกงละไก่เฝ้ามาเด้อ อ๋อ เคยรีบเทชบาไปพายเหือซอยพี่อ้ายคมศร สองเสียงสันบอก เออเพิ่นบ่มีผู้ซอยตัว เออไปกับไปเดี๋ยวให้น้องไปพักสินก่อน
ไปตึกแหได้บาทนี้
ไปทึกแหบานนี้
มาบัดนี้พอแต่เตรียมของไอ้พานาสาวลงยางลับไปทางแม่น้ำเหือน้อยละลองลอย บอกน้องเมียเบาอินอ้อยที่เจ้าคอยจับพายได้ลัดลาคอยที่มาเย้าแห่ละวานลงดึงเนา หน้าสาวพายเหือเจ้าลงในหนองกลางเอาผมเลยเฝ้าดิ่งนี้เอาแห่ห่างละวานลง จับไว้แห่ไปของแนวใดบ่หูปองลองจับดึงกะบอกขึ้นได้ดำน้ำละหมดลง ปดแห่ขาเครือไม่สับเสร็จกะเลยโพปาดติดผู้ขอหัวเฮือยึดไปหัวใจคอยสิมนพัง อันนี้จังหน้าสาววางตีนสิน ฟังคักๆเด้อบาดนี้เด้อมองนี่เราหัวใจของเรื่องมัน
มองหัวใจเรื่อง
มาบัดนี้อะเนจังหน้าสาวางตีนสินมัวจับพายบ่เหลียวกองบัดมาดงเตาห่างอยู่ทางใต้บ่ระวัง บู
ฮือ ปะบูติพี่อ้าย
บู
เสียงปากว่าบูบูได้ป่าบูละบ่หือ คือสิตอนสมควรเบิ่งท่าที่ตะลึงคางต่อพ่อแกงพ่อต้มเลยได้โลกคือทำที่ตาตึง ตื่นขึ้นมาจ น้ำขอเฮือไว้เฮ็ดเอียง หือ ปลาหยังกบพี่อ้ายอุ้ยคือสิโตใหญ่เนาะ
บู ขอบคุณครับ ครับให้พระเอกหรือให้นางเอกครับโอ้ให้พระเอก
นี่
ครับอุ้ย
บู
อุตส่าห์เก็บความบริสุทธิ์มาได้40 กว่าปีแล้วที่เบิดมือนี้สบ <laughs> บอกขึ้นมาคมสอนกับที่ทำบุญต่อนะครับ
พี่น้องถือใจล่ำเลืองต่อก่อนเรื่องบู หยอดกล้องเด้อพี่น้องเด้อหยอดกล้องเด้อนี่โอ
ขอบคุณครับครับผม้
ย
ได้มาร่วมทำบุญน้ำกัน
อันนี้ถามคือว่าถามใหม่พระเอกหรือนางเอก
อันนี้ให้นางเอกก็ให้พระเอกเจ้ เนี่ยบ่ตอบซ้ำ
บ่ตอบแสดงว่าเพื่อนบ่ได้ยิน
แสดง <laughs> เอาคอยรับหอดใจเราว่าไง
ล่ำฮอด
โอ้บู ครับขอบคุณครับผมอันนี้ให้พระเอก
มาอีกแล้ว อันนี้ให้พระเอก อันนี้ให้นางเอก
ครับ โอ้ให้โคโสกอันนี้ให้โคโสก
อันนี้ ให้น้องเมีย
ให้หน้าสาวให้หน้าสาว
สาธุยุติมีแห้งสารฝันน้ำกัน
หือ สบู่ที่พี่อ้าย
ป้าติโตสวดเป็นโซเซลมได้จบลงแม่น้ำแกงมองเขตไม่ลมแดงหาแค่ฝอยห้อยฟองผ้าแก้วหมูมนหน้าอยู่เหือ ตัวมาเหลือเจดีอกสิเพ ทั้งมนหน้าคนสวยทำให้หุ่นอยู่นอกน้ำไก่ป่าเบนอดเด้อใจเหมือนหยาดเป็น โอ้ ยบัดเห็นตอนทองคำโอ้โหนับมาหลายเดือนมาตั้งแต่เมียมีทอง บัดนี้บอกเคยนอนกับน้องเมียแพงจักเถื่อ ย้อนเมียมีลูกน้อยคอยมือได้นั่งหิวย่านแต่เป็นตาคิ้วข้างตายขาแม่น้ำใหญ่คือหน้าสาวมาเห็ดใจดอกเต้าหน้าอยู่ใต้ใจสิมังบัดพบเห็นเป็นจังไหนก็ตามแล้วขอเป็นแล้วโยมใจขึ้นทนอยู่บ่ได้ ใจอยากเมียนอัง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 โอ้ย ให้สวงไว้เด้อคำ หังโอ้ยฮะวะ ฮะวะโอ้ย โอ้ย ลานาหาม จบสละลาพี่ไอครับหน้าสาวครับขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆเสียงปรบมือนะครับ
ครับผมอ่อนซ่อนเนาะ
เป็นกำลังแห่งใจขอบคุณรอยยิ้ม
ครับผม
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับน้องที่มอบกันขึ้น
ครับผม